เออ เราอะชื่อต้นหนนะ ส่วนเนี่ยน้องเราชื่อชลธี
นี่ เป็นพี่น้องกันจริงปะเนี่ย ทำไม หน้าไม่เห็นเหมือนกันเลยอะ
อ๋อ ผมกับพี่ต้นนะครับ ตอนเด็กๆอยู่บ้านติดกัน ก็เลยสนิทกันเหมือนพี่น้อง
โอ้ย โรแมนติกอ่ะ
โรแมนติก เพราะบ้านติดกันเนี่ยนะ
อืม ก็ฉันเป็นสาววายนี่ นี่ถ้าพวกเธอรักกันอะนะ ฉันต้องกรี๊ดแน่เลยอะ <laughs> พี่น้องท้องชนกันนะ
ขอบคุณเธอมากเลยนะมีเลียม เธอแสดงดีมาก โคตรเนียนเลยอะ
แต่จะไม่เนียนก็เพราะว่าพวกเธอสองคนนี่แหละกลัวอะไรกันนะกันหนา
อ่ะ อ่ะงวดแรก
เฮ้ยโหไม่ต้องไหว้เลยอายุเท่ากันเดี๋ยวก็ตายเร็วกันพอดีหรอก
เอาเอาไหม
อ้าว
โอ้โห
ด้วย
เออไปเออ
อ่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เรื่องที่เธอบอกว่าไอ้ต้นไก่ชนอะโรแมนติก เธอว่าคู่นี้รักกันเหรอวะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อ้าว แต่ว่าเธอ พูดเหมือนว่ามันสองคนอ่ะชอบกันนะ
เออ
บ้า ฉันแค่คิดว่าโครงเรื่องมันได้อ่ะ คิดดูสิ บ้านใกล้กันและทั้งสองคนก็หน้าตาดีทั้งคู่เลย
อืม
เฮ้ย นี่แต่ว่าถ้าใจคิดอะนะ ฉันว่าน้องชนอะ มีสิทธิ์
ชนเนี่ยนะ
มีสิทธิ์
ขอดูไปเรื่อยๆก่อนละกัน <laughs> เฮ้ยแท็กซี่
ธรรมดา
อืม งั้น กลับก่อนนะคะที่รัก
อีไม่เอาอ่ะผิดผีเชิญกลับเลยครับเชิญครับ
ไม่เอาแน่นะ
เอ้ย bye bye มิเลียมเจอกัน
กลับบ้านดี
โอเค บ๊ายบาย
bye bye
อืม